ตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้ากลายเป็นลุงไปแล้ว เหรินฉางเซี่ยมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยสายตาที่ซับซ้อนโดยจำได้ว่าตอนที่เขาพบเจียงเสี่ยวไปครั้งแรกเจียงเสี่ยวไปยังคงปั่นจักรยานอยู่แต่หลังจากนั้นภายในสามเดือนเขาซื้อรถสามล้อพ่วงข้างต่อจากสำนักงานตำรวจจากนั้นจึงเปลี่ยนเป็นรถจี๊ปแทน ตอนนี้เขายังต้องการรับสมัครพนักงานขับรถในคราวเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบคนอีกด้วย เขาหาเงินได้รวดเร็วเกินไปไหม อย่างไรก็ตามฉันจะโทรหาผู้บัญชาการกองร้อยคนเก่าแล้วจะถามเขาเกี่ยวกับการรับสมัครคนงานของคุณที่นี่คุณจะให้ฉันพูดว่าอย่างไรบ้างเหรินฉางเซี่ยถาม เจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเงินเดือนพื้นฐานคือหนึ่งร้อยหยวนต่อเดือนรวมอาหารและที่พักมีเบี้ยเลี้ยงให้ตอนขับไปต่างเมืองและมีเบี้ยขยันให้ด้วย อะไรนะ เหรินฉางเซี่ยอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เขาคิดว่าเงินเดือนที่เจียงเสี่ยวไปจะให้คงอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ หยวนต่อเดือนก็ดีมากแล้วแต่เขาไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ นี่เป็นสถานที่ทำงานใหม่ที่ดีสำหรับทหารผ่านศึกที่เปลี่ยนอาชีพจริง ฮ่าฮ่า มีอะไรจะให้ฉันพูดอีกเราต้องพูดให้ชัดเจนกับผู้บัญชาการกองร้อยเก่าและทำให้ทหารอยากมาสมัครงานมากที่สุด หลังจากกินอาหารเสร็จเหรินฉางเซี่ยก็รีบออกไป เมื่อเจียงเสี่ยวไปออกมาหลินเจียอินและเฟิงเยี่ยนหงก็กินข้าวเสร็จแล้วเช่นกัน เมื่อส่งพวกเธอกลับมาที่ห้องทำงานในโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสแล้วเจียงเสี่ยวไปจึงถามว่าตรวจสอบแล้วสถานการณ์ทางร้านเป็นอย่างไรบ้าง หลินเจียอินกล่าวว่าไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงหูฉางอิงจัดการเรื่องต่างๆได้ดีมาก เจียงเสี่ยวไปยิ้มหูฉางอิงเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากรองผู้จัดการร้านเป็นผู้จัดการร้านเธอจะต้องพยายามอย่างเต็มที่แน่นอน ผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้อธิบายล่วงหน้าว่าแม้ว่าผู้จัดการหลินจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปทุกวันแต่เขาก็จะเข้ามาตรวจสอบการจัดการของเธอเป็นครั้งคราว เขาไม่เพียงแต่พูดเรื่องนี้กับหูฉางอิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้จัดการร้านคนอื่นด้วยอาทิเช่นเจียงเสี่ยวเฟินหลิงอิงเจียงเสี่ยวยง เป็นต้น แน่นอนว่าเขาทำเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาจัดการร้านให้ดีและสร้างความมั่นใจให้กับหลินเจียอิน นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของเขา เขายิ้มและพูดว่าดูสิผมบอกคุณแล้วถึงคุณจะไม่มาทุกวันพวกเขาก็ยังดูแลร้านอย่างดี หลินเจียอินพูดว่าอืมและไม่ได้พูดอะไรอีกเลย เจียงเสี่ยวไปกล่าวต่ออีกว่าในฐานะผู้จัดการของธุรกิจนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองที่จริงสิ่งที่สำคัญกว่าคือการกำหนดเป้าหมายวางแผนกระตุ้นการดำเนินการตลอดจนตรวจสอบและสรุป เมื่อคุณทำสิ่งนี้เสร็จแล้วคุณสามารถปล่อยให้คนที่ได้รับหน้าที่ต่อจากนี้ทำงานของพวกเขาได้ ผู้จัดการสามารถปลูกฝังความสามารถและหาเวลาทำสิ่งต่างๆพัฒนาตนเองไประดับที่สูงกว่าโดยการให้คนที่อยู่ตำแหน่งต่ำกว่ารับหน้าที่ต่างๆต่อจากตนเอง หลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินเจียอินก็โพล่งออกมาและถามว่าระดับที่สูงขึ้นคืออะไรหรือ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าผู้จัดการระดับกลางมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการในขณะที่ผู้จัดการระดับสูงมีหน้าที่รับผิดชอบด้านกลยุทธ์ เช่นเดียวกับที่กล่าวไว้ในตำราพิชัยสงครามถ้าคุณไม่วางแผนสำหรับสถานการณ์โดยรวมคุณจะไม่สามารถรับรู้ถึงสถานการณ์ของดินแดนเฉพาะจุดได้และถ้าคุณไม่วางแผนในระยะยาวคุณก็จะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าได้ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการระดับกลางและผู้จัดการระดับสูงก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของกุนซือและแม่ทัพ ในฐานะกุนซือเขาสามารถวางกลยุทธ์และรับชัยชนะที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ได้ ส่วนแม่ทัพนั้นเขาจะสวมชุดเกราะที่แข็งแกร่งและอาวุธที่แข็งแกร่งเพื่อเข้าโจมตีเมืองและดินแดนต่างๆด้วยทักษะความสามารถที่แตกต่างกันย่อมทำให้ความคิดและกระทำแตกต่างกันโดยธรรมชาติ หลินเจียอินคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าฉันได้อ่านหนังสือบางเล่มในช่วงเวลานี้ด้วยซึ่งยืนยันสิ่งที่คุณพูดและมันก็สมเหตุสมผล หลังจากหยุดพูดชั่วคราวเธอยอมรับว่าก่อนหน้านี้ฉันเคยพิจารณาเฉพาะระดับการทำงานที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นและไม่ได้พิจารณาปัญหาในระดับที่สูงกว่า เจียงเสี่ยวไปรู้สึกมีความสุขหลินเจียอินอธิบายออกมาเช่นนี้ได้หมายความว่าเธอคิดออกแล้ว จากนี้ไปเธอจะไม่ยืนกรานที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองอีกต่อไป เขาชื่นชมเธอในทันทีเมียจ๋าถ้าคุณมองเห็นปัญหาด้วยวิธีนี้แสดงว่าคุณเข้าสู่ระดับความคิดที่สูงขึ้นแล้ว ความคิดระดับสูง หลินเจียอินขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วถามว่าคุณหมายความว่าอย่างไร เจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ามีสุภาษิตกล่าวว่านั่งมองฟ้าจากก้นบ่อน้ำซึ่งใช้มันอธิบายระดับความคิดของมนุษย์จะเข้าใจได้ง่ายกว่า ความคิดของเราแต่ละคนก็เหมือนกับการอยู่ก้นบ่อแล้วมองท้องฟ้าเอาท้องฟ้าเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นเป็นโลกทั้งใบ แต่ถ้ายิ่งพื้นบ่อน้ำที่เราอยู่สูงขึ้นมามากเท่าไรท้องฟ้าที่เราเห็นก็จะยิ่งกว้างขึ้นเท่านั้นและเราจะตระหนักได้ว่าสิ่งที่เรามองเห็นมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราถูกจำกัดไว้ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือยิ่งตำแหน่งของคุณสูงเท่าใดมุมมองของคุณก็จะกว้างมากขึ้นเท่านั้น ความคิดก็เหมือนกับการมองเห็นยิ่งระดับสูงก็ยิ่งคิดอะไรได้มากขึ้น สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นคือสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ ถ้ามองเห็นมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเข้าใจมากขึ้นเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นและกว้างไกลกว่าคนอื่น หลินเจียอินเงียบเธอยังคงไม่เข้าใจสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดมากนัก แต่สิ่งเดียวที่เธอรู้ก็คือเธอต้องอ่านหนังสือและเรียนรู้ต่อไป ถ้าคุณอยู่ที่ก้นบ่อแล้วทุกครั้งที่อ่านหนังสือก็เท่ากับเอาหนังสือเล่มนี้มาวางใต้เท้าเพื่อให้คุณขยับขึ้นสูงไปอีกหน่อยยิ่งอ่านหนังสือมากเท่าใดก็ยิ่งเลื่อนสูงขึ้นเท่านั้นและยิ่งเห็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ขึ้น หลังจากที่ส่งหลินเจียอินและคนอื่นกลับไปที่ห้องทำงานของโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสแล้วเจียงเสี่ยวไปไม่ได้ลงจากรถเขาบอกกล่าวหลินเจียอินและขับรถไปที่สำนักข่าวรายวันชิงโจวต่อ ตอนนี้ครึ่งตัวของเขาถือได้ว่าเป็นคนของสำนักข่าวรายวันชิงโจวแล้ว ฟู่เต๋อเจิงมอบห้องทำงานให้เขาโดยมีป้ายแผนกโฆษณาแขวนอยู่ที่ประตูแม้แต่ชายชราที่เป็นยามเฝ้าประตูก็เรียกเขาว่าหัวหน้าเจียง ลุงเย่อย่าเรียกผมแบบนั้นเรียกผมว่าเสี่ยวเจียงก็พอ ตอนนี้เจียงเสี่ยวไปคุ้นเคยกับยามเฝ้าประตูแล้วและทั้งสองก็พูดคุยกันเป็นครั้งคราว ลุงเย่หัวเราะเบาๆผมจะเรียกแบบนั้นได้อย่างไร ตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าใหญ่แล้ว เจียงเสี่ยวไปยิ้มและเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ในห้องยามชายหนุ่มคนนี้มีรูปร่างหน้าตาอ่อนโยนสวมแว่นตาเขาดูเหมือนนักศึกษาจบใหม่เจียงเสี่ยวไปจึงถามไปว่าลุงเย่มีคนที่บ้านมาเยี่ยมหาลุงหรือ ลุงเย่รีบแนะนำทันทีนี่คือเย่กวงโตหลานชายคนโตของลุงเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยในปีนี้ หลังจากพูดจบเขาก็ชี้ไปที่เจียงเสี่ยวไปและพูดกับเย่กวงโตว่านี่คือหัวหน้าเจียงเป็นหัวหน้าแผนกโฆษณาในสำนักข่าวของเราด้วยเขาชื่อลุงเจียง สวัสดีครับลุงเจียง เย่กวงโต้ทักทายอย่างสุภาพ เจียงเสี่ยวไปเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆเขาอายุมากกว่าเย่กวงโต้แค่ สองสาม ปีเท่านั้นแต่ถูกเรียกว่าลุง แล้ว นี่เขากลายเป็นคนแก่ไปแล้วหรือเนี่ย เขาไม่ต้องการที่จะเป็นลุงของใครเร็วขนาดนี้จึงรีบพูดว่ากวงโต้อย่าไปฟังคุณปู่ของนายเรียกฉันว่าพี่เจียงเถอะ สวัสดีครับพี่เจียง เย่กวงโต้ตามน้ำเป็นอย่างดีและเปลี่ยนคำเรียกของเขาทันที เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าด้วยความพอใจและพูดว่านายมีแผนอย่างไรหลังจากสำเร็จการศึกษา เย่กวงโต้ตอบว่าผมเรียนวิชาเอกภาษาจีนชื่นชอบการถ่ายภาพและวางแผนที่จะทำงานในสำนักพิมพ์ในตำแหน่งบรรณาธิการ ดวงตาของเจียงเสี่ยวไปสว่างขึ้นในยุคนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยเป็นคนที่มีความสามารถ เขามองไปที่เย่กวงโต้แล้วพูดว่าเอาละสำนักข่าวเป็นองค์กรที่ดีและมีอนาคตอีกยาวไกลไม่อย่างนั้นนายมาทำงานกับฉันสิ เย่กวงโต้ส่ายหน้าแล้วพูดอย่างดื้อรั้นว่าผมอยากอยู่แผนกบรรณาธิการไม่ใช่แผนกโฆษณา ไม่มีการไว้หน้าเลยสักนิด เจียงเสี่ยวไปรู้สึกขบขันและพูดว่าทั้งแผนกโฆษณาและกองบรรณาธิการทำงานในสำนักข่าวเหมือนกันหากนายเข้าร่วมแผนกบรรณาธิการ นายจะเป็นบรรณาธิการพนักงานธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้านายมาทำงานกับฉันฉันจะผลักดันให้คุณเป็นรองหัวหน้าฝ่ายโฆษณานายว่าไง เย่กวงโต้มุ้ยปากแล้วพูดว่าพี่เจียงในแผนกโฆษณาของพี่นอกจากพี่แล้วก็ไม่มีใครเลยพี่เป็นเพียงหัวหน้าที่ไม่มีพนักงานอย่ามาหลอกผมเลย เจียงเสี่ยวไปที่ได้ฟังแบบนั้นก็หัวเราะโอ้นี่นายตรวจสอบฉันมาด้วยหรือ